เรื่องเล่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงบ่ายแก่ๆของวันหยุดในสัปดาห์หนึ่งของภาคเรียน ผมนั่งรอที่ม้านั่ง ตึกภาควิชาที่ ผมเรียนอยู่ที่นี่เป็นที่ผม จะให้คนที่นัดมาเจอกันตรงนี้ ผมนั่งรอเพียงไม่นานชายหญิงคู่หนึ่งก็เลี้ยวรถเข้ามาจอดที่โรงจอดรถด้านข้าง ชายหญิงอายุราว30 ปีต้นๆเดินลงมาจากรถหรูที่จอดอยู่ในโรงจอดรถทั้งสองเดินตรงมา โดยไม่ต้องถามก็รู้ว่าวันนั้นมีผมอยู่เพียงคนเดียวทั้งลานโล่งๆเราทักทายกันพอสมควรเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลามากนัก พี่ทั้งสองคนนั้นจัดได้ว่าหน้าตาดีไปทางหน้าแต่ แต่งตัวก็ดูดีด้วย ซึ่งดูจากรถที่ขับมาแล้วคงจะเป็นคนมีกระตังพอสมควร แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เรามาเข้าสู่เรื่องที่เป็นประเด็นกันเลยดีกว่า ตรงนี้ผมจะขอเล่าเรื่องที่ได้ฟังมาด้วยคำพูดของผมอาจจะ ไม่ตรงเสียทีเดียวเรื่อง เริ่มจากผมขอเรียกพี่ทั้งสองนี้ว่า พี่ A กับพี่ B พี่ A กับพี่ B เนี่ยคบกันมา นานพอสมควร 3-4 ปีทั้งสองมีงานการเป็นของตัวเองทำอย่างมั่นคงทำให้สองคนสามารถสร้างฐานะตัวเองได้รวดเร็วมาก ชีวิตของทั้งสองคนดูจะไม่มีอะไรให้น่าหนักใจเลยจนวันหนึ่ง เรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นกับเขาทั้งสอง จากคำบอกเล่า มันเริ่มต้นจากวันที่ทั้งสองไปสังสรรค์กับเพื่อนมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในวันนั้นก็มีคนมาร่วมงานมากหน้าหลายตาไม่ใช่แค่กลุ่ม คนที่พวกพี่เขารู้จัก เพราะเหมือนจะมีคนที่ทำงานด้วยที่มีหลายๆคนที่พวกพี่เขาไม่รู้จักและหนึ่งในนั้นก็คือ ก็เหมือนจะมีคนที่สนใจ พี่เอ จากสายตาของพี่ บี ที่เป็นผู้หญิงและท่าทางของคนที่เข้ามา ยุ่งย่างกับพี่เอนั้นทำให้สังเกตได้ไม่ยากว่าเขาสนใจในตัวแฟนของเธอขนาดไหน แม้ว่า พี่บีจะกีดขวางอย่างไร ก็จำเป็นต้องมีมารยาททางสังคมปล่อยให้เขาได้คุยกัน ทำความรู้จักและชนแก้วกันบ้าง เพื่อหน้าตาทางสังคมและหน้าที่การงาน ในคืนนั้นงานเลี้ยงเลิกไม่ดึกสักเท่าไหร่ เพราะจัดขึ้นในวันธรรมดาทั้งสองคนขับรถกลับมาด้วยบรรยากาศที่คุกรุ่น เพราะความหึงหวงฝ่ายหญิงฝ่ายชาย ที่เป็นคนขับนั้นไม่ว่าจะพยายาม ปลอบอย่างไรก็ดูเหมือนจะไม่มีผลในตอนนี้ รถหรู เลี้ยวเข้ามาจอดในบ้านหลังใหญ่ที่มีบริเวณหน้าบ้านพอให้จัดเป็นสวนอย่างสวยงามทั้งสองคนเดินเข้าไปในบ้านของฝ่ายชาย โดยที่ฝ่ายหญิงเดินตรง ขึ้นไปด้านบนโดยไม่รอให้ฝ่ายชาย แม้แต่น้อยโกรธอะไรกันมาละลูกแม่ของฝ่ายชายที่ดูละครอยู่ที่ห้องนั่งเล่นถามแทนการทักทาย ไร้สาระนะแม่ ฝ่ายชายตอบไปปัดไปอย่างรำคาญ พี่เอใช้เวลานั่งคุยกับเพื่อนแม่ จนละครจบลงและในตอนที่กำลังจะแยกย้ายกันไปนอนนั้น แม่ของพี่เอได้ออกไปที่ลานหน้าบ้านเพื่อไปเรียกสุนัขตัวโปรดที่ปกติจะปล่อยให้วิ่งเล่นอยู่ตรงสวนจนกว่าจะถึงเวลานอน พี่เอเดิน ไปตรงห้องครัวเพื่อหาน้ำดื่มก่อนที่จะขึ้นไปนอน ด้านบนแต่ก็ต้องเดินถอยหลังกลับมาเมื่อเห็นแม่ทำท่าทำทางเหมือน พยายามสอดส่องอะไรบางอย่าง มองอะไรนะแม่ หาให้ด้วนไม่เจอเหรอ พี่เอคิดว่าแม่กำลังมองหาสุนัขตัวแสบของแม่อยู่ เอลืมเพื่อนไว้ในรถหรือเปล่าแม่หันมาบอก พี่เอด้วยสีหน้าจริงจัง พี่เอตกใจกับสิ่งที่ได้ยินแต่สีหน้าของคนเป็นแม่ก็จริงจังเกินกว่าจะคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นพี่เอตอบปฏิเสธไปอย่างมั่นใจว่า ไม่ได้เอาใครกลับมาด้วย กลับมากันสองคนจริงๆ แต่แม่ดูเหมือนจะเชื่อสายตาของตัวเองมากกว่าคำบอกเล่าของลูกชาย แม่เดินตรงไปยังรถใช้มือบังแสงจากไฟนีออนเพื่อสอดส่องเข้าไปที่เบาะหลังของตัวรถ แม่ทำท่าทางมองอย่างจริงจังจนพี่เอต้องเดินตามแม่ลงไป เพราะคิดว่าแม่คงจะมั่นใจจริงๆสองแม่ลูกช่วยกันสอดส่องภายในรถอันว่างเปล่าไม่มีเงาของสิ่งมีชีวิตใดๆ เมื่อพี่เอหันมาเรียกให้แม่เข้าบ้านได้ไปแล้วแม่คงจะตาฝาดไปเองแต่แม่ยังคงยืนยัน ว่าแม่เห็นจริงๆนะแต่ภาพตรงหน้า ก็เป็นสิ่งยืนยันที่ดีว่ามันไม่มีอะไร แม่จึงยอมเดินเข้าบ้านไปพร้อมกับ ไอ้หมาตัวแสบของแม่ พี่เอไม่ได้เก็บเอาเรื่องในคืนนั้นมาใส่ใจมากนัก ว่าดูแล้วอาการงอนของแฟนสาวน่าจะเป็นประเด็นที่ใหญ่กว่ามาก พี่เอขึ้นห้องไปทันทีด้วยความตั้งใจที่จะไปง้อแฟนสาวให้หายในคืนนี้ ในคืนนั้นทุกๆอย่างดูไม่มีอะไรผิดปกติจนในวันรุ่งขึ้นพี่ เอ กับพี่บีตื่นขึ้นมา ในตอนเช้า เรียกให้พี่เอไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะได้ ไม่ไปทำงานสายและตอนนี้กำลังออกแรงสะกิด เรียกพี่เอสายตาของ บีก็ไปเห็นเส้นผมยาวสลวยเส้นหนึ่งติดอยู่บนเสื้อ ของพี่เอ เอ ผมใครเนี่ย เมื่อคืนไปใกล้กันขนาดนั้นเลยเหรือ พี่บีเริ่มมีอารมณ์โกรธขึ้นมาอีกครั้ง จะบ้าไปหรือไงบี นี่มันชุดนอนนะ เออาบน้ำก่อนนอนด้วย ผมคุณเองนั่นแหละ พี่เอลุกขึ้นมาตอบด้วยน้ำเสียงงัวเงีย พี่บีเถียงไม่ออกเพราะเหตุผลที่พี่เอให้มันนั้นสมเหตุสมผลมาก เพราะชุดนี้เป็นชุดนอน ไม่ใช่ชุดที่ใส่ไปงานมาเมื่อคืน ก่อนนอนก็อาบน้ำความเป็นไปได้ก็คงมีแต่ผมของเธอ เท่านั้นเอง แต่เส้นผมในมือนั้นกลับมีสีที่ต่างไปจากผมของเธอ เส้นผม ดำสนิทในมือเธอนั้นเป็นของจริงไม่ใช่เศษผ้าหรือเศษผงที่ไหน แต่สีของเส้นผมนั้นมันผิดจาก ผมสีน้ำตาลอ่อนของเธอที่เพิ่งไปย้อมมาได้ไม่นาน มันจะเป็นไปได้เชียวหรือที่ผมทั้งหัวของเธอ จะถูกย้อมไม่หมดเพียงหนึ่งเส้น แล้วก็ดันเป็นเส้นที่หลุดร่วงลงมาด้วย เธอคิดทบทวนพยายามหาคำตอบอยู่นานเพราะเธอนั้นเป็นคนที่หึงหวงแรงมาก นิดๆหน่อยๆก็ไม่ยอมกันแล้ว แต่เรื่องคราวนี้มัน ก็ดูไม่มีมูลจริงๆ สงสัยจะติดมากับร้านซักรีด นั่นคือสิ่งที่เธอคิดในใจตอนนั้น เวลาผ่านไปได้ไม่กี่วันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นรอบตัวของพวกเขา เมื่อพี่เอเริ่มมีอาการแปลกๆดูกระสับกระส่ายเวลากลับบ้าน และดูไม่ค่อยสนใจที่ พี่บีเท่าที่ควร จนพี่บีเองเริ่มรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง ไปแล้ว ยังจะเรื่องที่ช่วงนี้ชอบพกโทรศัพท์ติดตัวมากเป็นพิเศษ ทั้งที่ปกติแล้ว พี่บีแทบจะต้องเก็บเอาไว้ให้ ด้วยความสงสัยพี่บีจึงขอให้พี่เอเอาโทรศัพท์ มาค้นตามประสาของคนขี้หึงหวง แต่ไม่ ว่าจะค้นหรือเช็คอะไรมัน ก็ไม่มีอะไรที่ส่อแววที่พี่เอกำลังนอกใจหรือคุยกับคนอื่นเลย แต่กระนั้นพี่บีก็ยังคงไม่ไว้วางใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้น และในคืนนั้นเองขณะที่พี่เอกับพี่บีกำลังนอนพักดูละครกันอยู่ในห้องนอนของตัวเอง ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูห้องนอนจึงรีบลุกขึ้นไปดูก็เห็นว่าเป็นแม่นั่นเองที่เป็นคนมาเคาะห้อง แม่มีท่าทาง กังวลหันซ้ายหันขวาชอบกล เอลูกลงไปดูที่หน้าบ้านให้หน่อยสิ ไอ้ด้วนมันเห่าใครไม่รู้มาพักหนึ่งแล้วแม่กลัว พี่เอเดินลงไปด้านล่างด้วยความเร่งรีบ เมื่อเดินลงไปถึงชั้นล่างก็ได้ยินเสียง ขู่สลับกับเสียงเห่าของสุนัขตัวเดียวในบ้าน โดยที่มันจ้องไปที่หน้าประตูด้วยท่าทางเอาเรื่อง พี่เอหยิบเอาไม้กวาดที่อยู่ใกล้ๆมือไปด้วย และเปิดไฟหน้าบ้านให้สว่างเพื่อดูว่าเป็นใครกัน ที่มาวุ่นวายที่ส่วนบุคคลในเวลาดึกดื่นเช่นนี้ พี่เอเดินไปหน้าบ้านด้วยความรู้สึกกล้าๆกลัวๆแต่อย่างน้องไอ้ด้วนก็น่าจะช่วยอะไรได้บ้างในเวลาเช่นนี้ เสียงเห่า อย่างเอาเป็นเอาตายของมันทำให้คนเป็นนายใจชื้นขึ้นมาบ้าง พี่เอเดินมาถึงประตูบ้านแล้วกลับมีเพียงความว่างเปล่าเท่านั้น ถนนในหมู่บ้านตอนนี้เพียงความว่างเปล่าถึง แม้แต่หมาข้างถนนยังไม่มีให้เห็น พี่เอพยายามสอดส่องไปรอบๆบ้าน ผ่านรั้วบ้านแต่ก็ไม่เห็นเงาของใครทั้งสิ้น เมื่อหันกลับมามองที่ไอ้ด้วนก็พบว่ามันยังคงไม่หยุดเห่า และสายตาของมันก็จ้องไปที่จุดเดียว เหมือนกำลังมองอะไรอยู่ พี่เอเลื่อนประตูรั้วหน้าบ้านให้เปิดออกเพื่อที่จะออกไปดูข้างนอกให้ถนัดตา ช่วงนี้ข่าวโครมโจรขึ้นบ้านเยอะเหลือเกิน ไม่ระวังไว้ก็คงไม่ได้ พี่เอเดินออก มาที่หน้าบ้านหันซ้ายหันขวาไปรอบๆตัว เพื่อความแน่ใจแต่ก็ไม่เห็นใครเลย ไอ้ด้วน ก็ยังไม่ยอมหยุดเห่า พี่เอ ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงตัดสินใจเดินเข้าบ้านมาดังนั้นในตอนที่กำลังจะเอื้อมมือไปปิดประตูรั้วนั้น ทันทีที่มือของพี่เอยึดเอารั้วเหล็กได้ พี่เอก็รู้สึกถึงความเย็นๆจากการสัมผัสคล้ายมือของใครไม่รู้ ที่มาแตะเอาตรงปลายนิ้วของพี่เอ ด้วยความตกใจพี่เอจึงเผลอปล่อยมือออกจากรั้วทันที และพยายามมองไปที่นอกรั้วอีกครั้งแต่ก็ไม่พบกับใครอีกเช่นเคย แต่สิ่งที่ต่างออกไปก็คือท่าทางของไอ้ด้วนตอนนี้มันหยุดเห่าแล้ว และกลายเป็นว่าเหมือนมันระแวงอะไรอยู่ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือสายตาของมันเปลี่ยนจากรั้วบ้านมาเป็นด้านหลังของ พี่เอเอง พี่เอเลื่อนรั้วปิดอย่างรวดเร็วเพราะกลัวท่าทางของไอ้ด้วน พี่เอเดินเข้าไปใกล้ๆไอ้ด้วนและลูบหัวมันแต่มันกลับร้องเอ๋งเสียงดังเหมือนตกใจกลัว แล้ววิ่งด้วยความเร็วเท่าที่มันจะทำได้ ไปหาแม่ที่ยืนรออยู่ที่ พี่บีข้างในบ้าน พี่เอเดินกลับเข้าบ้านด้วยความรู้สึกระแวงหลังและขนลุก ไม่รู้ที่มาพี่เอรีบชวนให้ทุกคนขึ้นเป็นห้องไปนอน เพราะว่าเริ่มกลัวแล้ว ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ พี่เอกับพี่บีขึ้นมาที่ห้องของตัวเอง แล้วในตอนนี้โดยที่แม่นั้นจะนอนกับไอ้ด้วนเป็นประจำ พี่เอกับ พี่บีพยายามข่มตาให้หลับในคืนนั้น แม้ว่ามันจะยากก็ตาม แต่ทั้งสองคน ก็หลับลงไปในที่สุด พี่เอสะดุ้งตื่นมาในตอนเช้ามืดเพราะเสียงดังกุกกักกุกกักมาจากทางหน้าต่าง เสียงนั้น มาจากไอ้ด้วนตัวดีนั่นเองมันมาตะกุยห้องนอนเหมือนพยายามจะเรียกให้คน มาเปิดประตูพี่เอเดินไปเปิดประตู พยายามกันไม่ให้มันเข้ามาในห้องนอนเพราะพี่บียังนอนอยู่เวลานี้เป็นเวลาที่แม่มักจะตื่นมาทำกับข้าวพี่เอจึงลงไปหาแม่ในทันที พี่เอเดินลงมาชั้นล่างโดยพยายามต้อนไอ้ด้วน ที่ตะเกียกตะกายเข้าไปในห้อง ให้ลงมาด้วย พี่เอนั่งเล่นนั่งคุยกับแม่ที่กำลังทำกับข้าว ได้สักครู่เดียวก็ได้ยินเสียงตูมตามจากชั้นบนพร้อมกับ ที่พี่บีวิ่งลงมาด้วยความเร็วหน้าตาพี่บี บ่งบอกว่ากำลังตื่นกลัวอย่างมากพี่บีลงมานั่งตัวสั่น อยู่ที่โต๊ะอาหารโดยที่มีแม่และพี่เอช่วยกันปลอบใจ หลังจากเวลาผ่านไปได้สักพักใหญ่พี่บีก็เริ่มที่จะ ใจเย็นลงและเป็นโอกาสให้พี่เอกับแม่ได้ถามไถ่ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น พี่บีลงมาแล้วเอามือกอดแม่ไว้แน่นเหมือนพยายามหาที่พึ่งทางใจก่อน จะค่อยๆเล่าด้วยน้ำเสียง ตะกุกตะกักลนลานด้วยความกลัว พี่บีเล่าว่าได้ยินเสียงกุกกักมาทางประตูอยู่พักหนึ่งพอลืมตาขึ้นมาก็เห็นพี่เอกำลังเดินไปทางประตูพอดีแล้วเห็นว่าไอ้ด้วน เป็นไอ้ด้วนจึงไม่ได้คิดอะไร เลยกะว่าจะหลับต่อในทันทีแต่หลังจากที่พี่เอลงจากห้องไปแล้ว พี่บีก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาอีกเสียงนั้นดังมาจากข้างเตียงฝั่งที่พี่เอนอนเสียงนั้นเป็นเสียงแหบแห้งคล้ายคนหัวเราะ พี่บียังไม่ได้นอน ไปหันไปในทันทีเพราะความง่วง ที่มีอยู่ มากบวกกับน้ำเสียงนั้นก็ไม่ได้ดังมากอย่างชัดเจน แต่ก็มากพอจะสร้างความรำคาญให้ไม่สามารถนอนต่อไปได้ เมื่อพี่บีลองตั้งใจฟังก็ยิ่งชัดเจนว่ามันเป็นเสียงหัวเราะแน่ๆแต่มันแหบแห้งน่าขนลุกยังไงไม่รู้ที่บีเริ่ม กลัวกับสิ่งที่ได้ยินแต่ธรรมชาติของคนยิ่งกลัวก็จะต้องยิ่งหันหน้าไปมองมันและพี่บีก็ตัดสินใจกั้นใจหันไปมองทางด้านที่มีเสียงแปลกๆดังขึ้นมา ทันทีที่พี่บีลืมตาไปอย่างที่ว่างตรงข้างๆเตียงของพี่บี ก็หล่นวูบเหมือนจะเป็นลมไปในทันทีที่ตรงช่องว่างในความมืดนั้นปรากฏเป็นร่างของหญิงสาวในชุดเสื้อยืดนั่งกอดเข่าอยู่กับพื้น ใบหน้าบิดเบี้ยวไม่ได้รูปดวงตากลมโต ที่ไม่มีตาดำให้เห็นแม้แต่น้อยฉายแววเยาะเย้ยปากที่ฉีกกว้างหัวเราะด้วยความสะใจ เสียงอันแหบพร่าบวกกับ รอยยิ้มกว้างที่ไม่มีฟันทำให้ คนเห็นสติแทบแตกไม่อยู่กับตัว ปากสีแดงสดยังคงยิ้มกว้างส่งเสียงหัวเราะมายังพี่บีด้วยความสะใจอย่างไร้สาเหตุพี่บีหลับตาลงในทันทีด้วยความกลัวพร้อมกับที่เสียงหัวเราะนั้นเงียบ ไปเหมือนถูกปิดเทปพี่บีใช้เวลาสักครู่หนึ่งจึงรวบรวมความกล้าเงยหน้ามองภาพตรงนั้นอีกครั้ง ผู้หญิงตรงหน้าหายไปแล้วบีบีจึงรีบลุกวิ่งลงมาจากเตียงในทันที หลังจากที่บีบีเล่าจบคุณแม่ก็รีบเดิน ไปจัดชุดกับข้าวทันทีเพราะตอนนี้ได้เวลาที่พระท่านมาบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านพอดี ทั้งสามคนพร้อมกับหมาอีกตัวหนึ่งก็เดินมารอพระที่หน้าบ้านหลังจากที่ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วทั้งสามก็ดูจะสบายใจขึ้นแต่ในตอนที่กำลังรับพรจากพระนั้น ทั้งสามก็ต้องใจหายและ กลับมาสู่ห้วงความกลัวอีกครั้ง ขอให้โยมสามคนและคนในบ้านที่ไม่ได้ออกมาใส่บาตรร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะ แกด้วยเจ้าหมาน้อย เรื่องเล่าก็จบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับฟังเรื่องดีๆในตอนต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ